ยัดเลย
เอาพี่ ยิงขวา
10 คะแนนนะ
ยิงขวาโด่งไป
ตายไป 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 โอ้โห สายไป
นิ่งครับ
สายไป ที่เท้านะที่เท้านะ สายไป โอ้โห
เองก็สองลูกอะ ว่าเออไป
สายไป สายไป
สบาย เฮ้ยโห
3-1ครับสายไป โอ้
โอ้โหเอา
บันดอง สายไป
ไม่ฝาว ไม่แฮนยาไม่เห
มาหน้าอกนี่ 100% อ่ะกูพูดเลยหน้าอกอ่ะ
แล้วกูไปได้แต่หน้าอก แต่เรียกกลัวตกนะ
โอ้ย
ลงเพื่อประจัน
ไม่โดน
โอ้
สายไป
โกโกนยัน
4-3
แม่งเล่นตายเลย
สายไปปั่นด้วย
โอ้